สวัสดีครับเกษตรฮอตนิวส์ครับวันนี้มีเรื่องของเทคนิควิธีสำหรับคนที่อยากจะปลูกผักแต่ว่ามีพื้นที่น้อยนะครับหรือว่าคนเมืองนะครับที่พื้นมีแต่คอนกรีตแต่ก็ยังสามารถปลูกผักได้วันนี้ติดตามจากคุณสรัญญาครับ
สวนมะเขือเทศพันธุ์ลูกท้อที่ให้ผลดกสีสดใสน่ารับประทานนี้คือสวนบนลานคอนกรีตที่จัดแสดงภายในงานเกษตรภาคใต้ณมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่ภายใต้แนวคิดคนเมืองก็ทำสวนได้ค่ะ
ผมไม่มีดินนะครับเนื่องจากที่ทำงานตรงนี้มันเป็นถนนนะครับมันเป็นพื้นปูน แต่ว่าไอ้คำว่าเป็นพื้นปูนเนี่ยมันก็จะมีระบบประปา มีระบบไฟฟ้าเข้ามาช่วยเพราะนั้น ก็ต้องหาเทคโนโลยีที่มันเหมาะสมอย่างเช่น ในเรื่องของน้ำหยดนะครับเวลาน้ำมาด้วยเนี่ยเราก็ใส่ปุ๋ยไปที่ต้นทางใส่น้ำมากับน้ำเนี่ยนะครับใส่ปุ๋ยมากับน้ำเนี่ยเราก็จะเรียกมันว่า fertigation พืชเนี่ยได้เมื่อได้สิ่งที่พืชต้องการก็คือได้แสงนะครับได้น้ำได้ปุ๋ยได้สิ่งแวดล้อมที่ดีนะครับพืชก็สามารถที่จะเจริญเติบโตได้โดยที่พืชไม่ต้องอาศัยดิน
การทำสวนกระสอบใส่ดินยังหมดปัญหาเรื่องการกำจัดวัชพืชอีกด้วยส่วนเทคนิคที่สำคัญก็คือการวางกระสอบแนวตั้งเหมาะสำหรับการปลูกพืชกินผลที่รากลงลึกส่วนพืชกินใบที่รากสั้นกว่าให้วางกระสอบแนวนอนก็สามารถเพิ่มพื้นที่การปลูกได้มากขึ้นค่ะ สวนเกษตรคอนกรีตนอกจากจะสามารถแก้ปัญหาเรื่องดินที่ไม่เหมาะสมในการปลูกได้แล้วยังเหมาะสำหรับคนเมืองที่ใส่ใจเรื่องอาหารปลอดภัยได้ด้วยค่ะ ธรรมรงค์สุวรรณฤทธิ์ถ่ายภาพสรัญญาวงศ์ชดินพิทักษ์เกษตรฮอตนิวรายงาน